มาแล้ว
คือมามาถูกที่นะเออมาถูกเวลาตรงที่ว่าเขายังไม่เลเวลหกแล้วเขาเสียแฟดไปแล้วแต่ยังไม่ถูกวิธีการสักเท่าไหร่แต่นี่ครับ ดับเบิลโอเซเว่นเอครับเข้าไปไล่ยิงครับคูคิตตี้ครับเรียบร้อยแน่ๆครับศพแรกครับ first blood ตกเป็นของ ดับเบิลโอเซเว่นเอครับ
อ่ะมอส
และมอสครับเดินหลงเจอ สามหนึ่งนะแต่เขาเป็น สามหนึ่ง ที่ฆ่าได้ฮะนะมังกรเวหาเนี่ยดราก้อนพัสสุธา
ใช่ <laughs> เยอะไปแล้ว
นะแต่ตอนนี้ครับอินเทรโซโดนขาป้อมสามต่อหนึ่งมีใครมาช่วยทันไหมไม่ทันครับเพื่อนมาสองคนครับเป็นทางฝั่งของรอยกับมอสครับที่จะมาแก้แค้นให้ครับได้ไหมฮะได้ไปแล้วนะหนึ่งตัวแต่ยกไปจังหวะนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับและพยายามจะวิ่งหนีซัสตันสวยครับสำหรับทางฝั่งของเนี่ยครับโซเพเลียฮะ
อู้ <laughs>
เออ
จะได้เลยครับ
ปึ๊บ จะได้ครับจะเอาจริงครับจะไหวหรือเปล่าครับรับไปครับพิสุดท้ายแล้วสำหรับมอสแต่ลอยครับต้องออกมาครับ
<laughs>
ป้อมมันแรงอยู่ช่วงแรกครับผม
มันจะโดนรุมหรือเปล่าครับสองต่อสองเอา
ฮึบมาแล้วครับตอนนี้ครับครูคิตตี้ครับโดนอยู่นะฮะต้องแฟดออกไปครับและซูเปอร์เรียครับเอาครับดับเบิลโอเซเว่ครับเข้าสามลึกเกินไปหรือเปล่าครับกด
สวย
ulti แล้วครับเอามาตายอยู่ในวงแต่เขามีถึงสี่ครับมาถึงห้าครับเอาดับเบิลโอเซเว่นเอ็กไปแล้วครับและมอสไม่น่าจะรอดครับเขามาเร็วกว่าครับทางฝั่งของทีม BKT ยังฟาร์มอยู่เลยครับรอยก็เดินมาแบบเนิบๆครับมังกรนะครับยังไม่มีใครสนเลยนะครับ
นั่นดิผลักเข้าไปจังหวะนี้ครับแต่ก็น่าจะยังฆ่าไม่ได้ครับทางฝ่ายของลอย แล้วยังคงไม่จบครับอยากเอาต่อ
อืม
ตัน
เขามาตันไปจังหวะนี้ครับรอยนึกว่าจะปาฏิหาริย์รอดไปได้อีกครับแต่ดับเบิลโอเซเว่นโดนเอสซอฟไปจังหวะนี้ครับโอกาสที่ฆ่าคูกิตี้ค่อนข้างน้อยครับมอสครับเสียเวลาเดินอ้อมไปมากเลยครับแต่ว่ายังสามารถฆ่าคูกิตี้ไปได้อยู่ครับและซูพิเรียโอ้ตียันตายครับนี่คือ
อ้าว อู้ตัน
support นะฮะแต่ตรงกลางนี้จีโปเหมือนว่าจะโดนลุมครับแต่ว่ามีอินเทอร์โซเข้ามาช่วยยิงครับโอ้ไปไปมามาผมเริ่มงงกับตำแหน่งของ BKT แล้วฮะ
<laughs> นั่นดีครับ
เออ เนี่ยครับคนซ้อนไม่มาคนมาไม่ซ้อนครับและจังหวะนี้โอสรากิโอ้ยดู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 นี่ครับมีเกราะเพิ่มขึ้นมาครับและนี่สามต่อหนึ่งครับใจคิดอะไรอยู่ครับสำหรับโซพิเรีย
โอ้เผา ผลิตมาแล้วนะครับ เอา ถ้าโดนไล่
โซพิเรียเอาแล้วบัตรกลับมาตีจีโปเอาแล้วจีโปมาทำไมครับโอ้คนจะกลับบ้านแล้วแล้วถึงโกดครับมาจากไกลเลยครับจังหวะนี้ครับเอาครับตอนนี้ครับอมตะด้วย
โอ้ อมตะ
ulti ของตัวเองแล้วก็พยายามจะ stun ป๊าบเกี่ยวที่อินเตอร์โซอินเตอร์โซตอนนี้ต้องวิ่งหนีก่อนครับและมีรอยมาอีกแล้วครับนี่เดินมากันล้วนๆเลยครับไม่มีสปง
ลอยมา
spell ในการ teleport มาฮะ โอ้มาเดินเท้าแล้วเท้าเปล่าแล้วตัวพิเรียครับโดนรอยทุบหน้าแหกเลยฮะ
อืม ยังไงต่อจะต่อไหมครับได้โบกกันประมาณนาทีครึ่งนะครับเนี่ยภาษาไทย
อ๋อ อ่า
มาขโมยได้ครับ
อ้าวแล้วแล้วได้เฉยเลยครับเขาวิ่งเร็วแล้วครับอ้าวแล้วตอนนี้ครับแต่ว่าจะวิ่งเร็วเมื่อไม่ได้ต่อสู้ครับแต่ตอนนี้ต่อสู้อยู่ครับวิ่งอยู่ธรรมดาฮะโอ้แต่ว่าคนที่เอาขโมยไปตายไปแล้วเรียบร้อยครับทรินโกครับรับ damage ด้วย ulti ของเขาโอ้แล้วผลักไปสองสวยงามครับสำหรับทางฝั่งของรอยแล้วเหลือเพียงแค่สองตัวอยู่ด้านหน้าและสี่ลุมหนึ่งจังหวะนี้ครับเรียบร้อยไปหนึ่งครับทาลิกคาที่เลยฮะยี่สิบนาทีเลยนะฮะคือไม่ได้ว่าพอ
โอ้
ยี่สิบนาทีในเวลาแล้วหมดนะครับอ่าแต่ตอนนี้ครับมีคนเข้ามาแล้วครับนั่นคือมอสครับไม่รู้ว่ากลับไม่ทันชัวร์ๆครับจังหวะนี้ครับรอยครับเข้าไปหาทางฝั่งของคูคิตตี้ครับแล้วพุ่งไปครับคูคิตตี้ครับตอนนี้มีจังหวะได้ยิงครับแล้วดูครับมอสไอ้ลอยครับทำได้สวยครับจังหวะที่ใช้ค้อนตีออกไปฮะด้วย
ออกมาแล้ว วู้
ulti ของ
อ้าวโดนจับ
อ้าวเนี่ยครับป๊อปปี้ครับและ ulti สวนทันทีครับแต่มันโอเซเข้าว่าตัวเองกำลังจะตายครับและด้านหน้าครับตอนนี้มีทางฝั่งของทดีกอตที่เข้ามารับ damage ครับและไล่ยิงยิงครับอินเทอร์โซยังคงได้ยิงอยู่ครับแต่ตอนนี้มานาเหลือน้อยครับอินเทอร์โซครับและเหลือยังเหลืออยู่ครับอ้าวและ จี โฟ เดินมาครับจังหวะนี้เอาแน่นอนครับอย่าถอยครับอย่าถอยครับเกี่ยวให้ได้สักคนครับและดูครับเข้าไปยื้อไว้ครับ
มา <laughs>
จี โฟ เข้าไปเบรกแนวหลังครับอย่างคูคิตตี้ไว้ด้านหน้าครับตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนั่นคือฝั่งของนะครับนี่ฮะคาสเปียครับ
เอาเข้ามาช้าก็โดนโอ้จิโฟนน่าจะไม่รอดหรือเปล่าครับ
อุ้ยเรียบร้อยไปแล้วฮะพลาดครับ จี โฟ ฮะ
อ่า
นะครับทั้งมังกรเมคาและมังกรอัคคี
ใช่แล้ว
นะครับนี่พูดเป็นภาษาไทยเดิมอ่าเรียกว่าภาษาจีนหรือเปล่าครับ
<laughs> เอามังมุมแมงมุม
โอ้แมงมุมครับนี่ฮะได้มังกรไปแต่จะเอาแมงมุมครับแล้วยกไปรอเพื่อนเป็นจังหวะนี้ครับและดูครับทางฝั่งของนะครับคาสเปียลเทอร์นิโกสพุ่งเข้ามาเก็บอินเทโซไปได้ก่อนครับและตอนนี้แต่เป็นโอเซเว่ครับกลาง
อู้
ulti ครับเลือดทิวขึ้นมาแต่ว่าเหมือนทางฝั่งของ BKT ครับเสียไปสองครับแต่ว่าเขายังอยู่ห้าต้องถอยออกไปครับจังหวะนี้เสียเปรียบครับมีแค่สามตัวสามธาตุและมีโอกาสที่จะซ้ำกัน
มีสามธาตุเออ ใช่
แต่นี่ยังไม่ซ้ำกันเลยนะ
โอ
โอ้้ยครับและหันไปจังหวะนี้ครับเซียวคิดอะไรอยู่ครับแล้วมาทางแคบๆครับสำหรับทางฝั่งของนะครับโกลเปนแต่อุสราวุกิพยายามจะเข้ามาหาอินเทอร์โซอีกครั้งครับแต่อินเทอร์โซยังคงรู้ตัวครับถอยออกไปได้ครับเทอร์ติโกรับ
มาแล้ว
damage อยู่ครับและดูครับตุมเดียดอยู่กลางวงเป็นจังหวะนี้ครับทางฝั่งของเทอร์ติโกตายไปแล้วครับรวมไปถึงคูกิตตี้ครับและคนข้างหน้าครับนั่นคือ support ของเขาครับหายไปอีกหนึ่งครับคนเริ่มเปิดประเด็นครับอย่างคาสเซีย้ลครับไม่ตายครับแต่มีการใช้ ulti ช่วยอินเทอร์โซไว้ครับสวยงามมากดับเบิลโอเซเและไปไล่เก็บแคสเซียลครับสองตัวครับมอสกับทางฝั่งดับเบิลโอเซช่วยกันยิงช่วยกันซ้ำช่วยกันย้ำช่วยกันทำครับและลงมาเกาะด้านหลังไปนะครับแต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีครับโดยดับเบิลโอเซและเก็บไปอีกหนึ่งครับเก็บเอสไปได้ในนาทียี่สิบเจ็ดครับสำหรับ
โอ อืม
BKT
ก่อนนะฮะด้วยเอ่อคอนป๊อปปี้
โอ
ก็เลยน่าจะยังไม่ไม่อยู่ในอ้าว
้ อ้าวและนี่ครับป๊อป
อ้าว
ป๊อปปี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 โอ้ยกลางกำแพงแสงแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้้ยโอ้ยโดนไปขอเถียงหน่อยเดินไปเดินไปอ่ะป๊อปปีป๊อปปีโอ้ยโดนตันอีกรอบหนึ่งครับเรียบร้อยครับจะอะไรไปรอดครับแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไปครับเพื่อนเขาวาร์ปกันหมดแล้วนะ
โอ้ โอ ย <laughs> วาร์ปช้า เหมือนกดวาร์ปช้าไปแป๊บหนึ่งนะวิหนึ่ง
โอ้ยปากวอดมืดแบบนี้โดนไปครึ่งหลอดแล้วแต่ตีอยู่นานพอสมควรดับเบิลโอเซเวมีสมัยนะครับ
สงสัย
ปักบอดเห็นแล้วและพุ่งเข้าไปเร็วเกินไปหรือเปล่าครับและใช้
เอาเข้าไปแล้ว อ้าว
ulti ไม่ทันครับโอ้โหจะทำเหมือนเอ็กซ์มิตี้แต่ไม่ได้ครับดับเบิลโอเซเอ็ก โอ้จะไป
กดไม่ทันครับ
อมตะให้บาหล่อนนะฮะ
มันก็เด้งอยู่ อ้าวนี่ขบวนเลยครับ
นี่ไงเด้งไงเลือดเด้งแล้วดับเบิลโอเซเว่นครับกด ulti ครับไม่มีทางเลือกครับและดูครับตอนนี้ไม่ได้รับความเสียหายครับและฮิวกันไปครับโอ้และตบสวยครับสำหรับทางฝั่งของรอยแต่ว่าช่วยชีวิตดับเบิลโอเซเว่นไม่ได้ครับโอซารากิถูกล่าอยู่ครับแต่ว่าซูเปอร์เดียพุ่งไปจังหวะนี้ครับพร้อมกับเทนโกสเก็บอินเทอร์โซได้ครับ BKT แย่แล้วครับแล้วตอนนี้เหลือมอสกับรอยครับอยู่กลางวงฮะด้านขวามีการนัวกันอยู่ครับโอ้และเป็นจีโฟครับยิงฆ่าทางฝั่งของแคสเปียลไปได้ครับ
อืม ใช่เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยเจอเพื่อนแต่เราเป็น
อ๋อ
support เราทำยังไงดีเราถอยแล้วเรากำลังจะติดตันแต่ตอนนี้เราขอตันคืนเราทำ
โอ้ โห
damage ไม่ได้เราขอวิ่งก่อนเพื่อนเราอยู่ไหนเพื่อนเราไม่อยู่เลยเรารักเพื่อนแต่เพื่อนทำไมไม่รักเราและเรายัง
เอา ไม่กระ
มีเกราะมาเอาแล้วเพื่อนรักเราเลยจังหวะสุดท้ายโอตลาวกิขอบคุณมากที่มาช่วยเรา
อะไรครับ
แจ่มเลยอ่ะ
ทำไมสับดูแปลกๆครับอ้าวโหเมเนียน
อ้าวแต่ตอนนี้ครับเอาแล้วกระโดดเข้าไปกลางวงครับสำหรับโกลเด้นเปิร์ฮันเตอร์ครับแต่ว่าโอซาราวกิโดนไล่ออกมาจากดับเบิลโอเซเว่นเอครับและไล่ยิงเป็นจังหวะนี้ด้านล่างครับและอื้อขึ้นเป็นโอซาราวกิครับที่ขู่ฆ่าไปได้ครับโดยดับเบิลโอเซเว่นเอครับแต่ตอนนี้ครับกลางวงครับแม้ว่าจะเสียป้อมไปครับแต่ว่าดับเบิลโอเซเว่นมาช่วยยิงแล้วครับเก็บคูคิตี้ไปได้หนึ่งตัวแคสเปลครับขอฆ่าหน่อยขอฆ่าดิโซหน่อยฆ่าดิโซได้แล้วครับตัวเองจะเอาตัวรอดออกไปได้หรือเปล่าดับเบิลโอเซเว่นครับตามไปยิงแน่นอนครับติด
จิโฟ ค่ะ
red buff ครับติด slow ติดเหนียวแต่ว่าติด cocoon ครับเหนียวรั้งเธอไว้ครับดับเบิลโอเซเว่นครับเดินต่อไม่ได้แต่รอยยังคงไปและ stun สามในจังหวะนี้เข้าแก๊ปหรือเปล่าครับและกลางกำแพงแสงครับคนที่ลงมาครับเป็นทางฝั่งของนะครับแคสเปียลและเปิด
สตันสาม อืม
ulti ครับโดยดับเบิลโอเซเว่นครับรอยครับ damage จะพอฆ่าสองตัวนี้ไหมแต่ว่าซูเปอร์เรียครับดูเลือดเขาขึ้นครับโอ้โหมาเป็นช่องล่อเป็นแข้ง
โอ้โหถึกมาก สามร้อยครับ
และ stun อีกครั้งหนึ่งครับดูรอยมาทางจะไม่ไหวเปิดกำแพงแสงเกราะขึ้นมาวิ่งสิครับรออะไรครับพี่น้องโอ้และดูครับวิ่งเข้าทางลัดแต่ว่าเขาจะตามโอติดกันมาและลูกแมงมุมไปยังไม่ตายครับแต่นี่ครับจะไปเอา
อืม เอ้ยโอ้
inhibitor ต่อครับสำหรับโกลเลเปอร์ฮันเตอร์ครับแต่ดับเบิลโอเครับรีเลือดมาแล้วครับออกมาออกออกมายิงครับออกมายิง
ตันไปครับ
ยิงไปครับจังหวะนี้ครับแต่ว่าโดนมึนอยู่ครับแต่ดับเบิลโอเจะเอาให้ได้ครับแต่ติดเอ็กซ์ซอฟจังหวะนี้ damage ไม่พอและมีทางฝั่งเทอร์ติโกสครับ teleport ลงมาครับรอยมาแล้วครับโอ้แต่ว่า ulti ยังโหลดอยู่ครับตอนนี้ครับยังไม่สามารถใช้ครับเพื่อที่จะกันเขาออกไปได้ครับและเสีย inhibitor เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ BKT ครับที่เล่นบนครับเทอร์ติโกสโดนลุมอยู่ครับ
โอ้ อ้าว
กลางพื้นที่ห่วงห้ามครับแต่ตอนนี้ครับห้ามไม่ให้เธอไปฮะเพื่อนบอกครับได้
เพื่อนไม่รัก
inhibitor แล้วจะอยู่ทำไมเล่า
แต่ว่า อ้าวบ้านครับผมว่าต้องกลับบ้านครับถ้าโบกตรงนี้ไม่ดีครับ
บ้าน บ้านคือ
อู้
คือสิ่งที่เราต้องปกป้อง
อ๋อโดนล้อม
และฝืนครับไปจังหวะนี้ครับแต่ว่า stun สวยงามครับสำหรับ จี โฟ ครับแต่ว่ามอสตายไปก่อนครับสำหรับจิเก็บไปได้ครับแคสเปียลครับตอนนี้ไล่ไปหา จี โฟ ครับและเหมือนว่า BKT ครับถูกจับครับ จี โฟเรียบร้อยไปแล้วครับและไหลแน่นอนครับนี่ครับทางบาลอนธรรมกรเกิดแล้วแต่เหมือนว่าโกลเปอร์ฮันเตอร์จะเอาแชมเปี้ยนครับ
อ้าว แล้วถ้าคูณสองจะเป็นยังไงฮะ
โอ้บอกเลยว่าอืมเรียกว่าเจ็บปวดแน่นอนครับตอนนี้ครับ BKT ครับต้องการทางสุดท้ายที่เขามีครับที่เดินล่างฮะป้อมด้านนอกแตกไปแล้วครับและน่าจะการลำบากมากครับตอนนี้ดรอยครับโดนไปอีกหนึ่งช็อตครับ
ตายหนึ่งโอ้มันตะ
และดูครับกด ulti ครับสำหรับดัมเบิลโอเซเมครับที่ยื้อครับยื้อไปยื้อมาครับอมตะมาอมตะกลับไม่โกงครับจังหวะนี้โอ้และตีครับ
ตีเหมือนกัน
inhibitor อันสุดท้ายครับของ BKT แตกลงครับโกลเบอร์เตอร์และไหลไปตรงกลางทันทีอินเทรโซเกิดมาแต่เลือดเหลือน้อยมากครับและการไปยืนล้ำหน้าแบบนี้ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องดีครับสำหรับทางฝั่ง BKT และเกมแรกใน Best of Five ครับตกเป็นของกัวลาลัมเปอร์ฮันเตอร์ครับจากรายการ King of Sea นี้ฮะ
อ้าวมาดีครับทางฝ่ายของทีมฮันเตอร์นะครับ
หนีไปได้ง่ายๆครับแต่แคสเปียลครับโดนไล่มาจากดับเบิลโอเซเว่นด้านหลังครับแล้วไล่ยิงมาจังหวะนี้ครับโอ้เสียแฟดไปแล้วครับแคสเปียลครับและดูตอนนี้การล้อมดับเบิลโอเซเว่นเอ็ก
อ้าว
โอ้แล้วต้องเสียแฟดเหมือนกันครับไม่งั้นอาจจะไม่รอดฮะเน้นชัวร์ไว้ก่อนแต่ฮัลโหลคิตตี้ฮะ
ฮัลโหลคิตตี้
มาแบบนี้และพยายามจะไล่ยิงอินเทรโซสไลด์หนีไปแล้วครับโอซาราเวกิครับมาระเบิดเลือดใส่หนึ่งดอกครับแต่เดียวครับโอ้มาหยิบตัวเปล่าไปได้ครับ
อ้าว
จี โฟร์ ครับเห็นมีคนหลงจะต้องรอปั่นวึบ
ได้ โดดแน่นอน
จะบับจ้าโอ้แล้วดูว่านี่ตึงครับโอ้โหตึงคาบ่อเลยฮะเอาครับและใช้
ติด
ulti ทันทีครับสำหรับโอซาราเวกิครับ จี โฟ ครับเลือดเหลือน้อยครับและระเบิดปลื้มในจังหวะนี้ครับเดี๋ยวโอซาเวครับกลาง ulti ได้สวยครับเก็บทางฝั่งแคสเปียไปแล้วแต่ตอนนี้ฮิวขึ้นมาครับดูฮะเนี่ยว่าโอซาราเวกิทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเซริโกสมาช่วยชาร์จกันไปแต่มีทางฝั่งของซูพิเรียครับพยายามจะเข้ามาช่วยเซริโกสเก็บแต่มันโอเซเน็กนี่ครับโอ้กระบองมันยาวจริงๆครับ
ออกมาไม่เห็นวอร์ดนะครับไม่มีวอร์ด
เอาละแคสเปียลครับวางบอร์ดมาจังหวะนี้ครับบอร์ดไม่มีตาบอดไปซะและกด ulti สวนทันทีครับมอสครับงัดไปที่แคสเปียลครับเดี๋ยวโอเซเว่ครับมาไล่ยิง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 ครับเก็บแคสเปียลไปแล้วนะครับตอนนี้ครับดูครับโซพิเลียพยายามวิ่งหนีครับแต่คูคิตตี้ครับสลายหายไปด้วยความไวแสงฮะและจีโฟมาพึบพับขอเหอะไปแล้ว
ครับ มังกรฟ้าเสียไปแล้วครับตอนนี้เอาได้มาแล้วครับ BKT
BKT เก็บมังกรฟ้าไปได้และกระโดดยกนะครับและดาวดอฟถอยหลังกด ulti ถอยกลับมาครับแต่รอยครับอยู่ด้านหน้าจังหวะนี้ครับอย่าสับสนครับว่ารอยคือ carry หรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นตัวแทงครับเข้าไปก่อนแบบนี้ถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวมันโอซิเวครับไปแนวหลังครับยิงคูคิตตี้ด้วยความแรงครับและใช้ ulti ใส่ตัวเองไม่ทันครับตายไปก่อนครับโอ้ว่าคูคิตตี้จะได้อมตะไปด้วยครับแต่ตอนนี้ครับแคสเปียอยู่กลางวงครับโดนเก็บไปหนึ่งโดยอินเทรโซอินเทรโซยังคงยิงอยู่ครับแต่ว่าติด ulti นะครับของโอซาระเวกิต้องถอยออกมาไม่งั้นจะโดน damage เพิ่มครับแต่นี่ครับมุดบ่อเข้าไปแล้วฮะโอ้และคนที่มุดตามไปครับกลายเป็นรอยครับมุดหายตามบ่อไปเลยฮะโอ้แต่ว่าอินเทรโซครับโดนเก็บครับโดยไฮด้าของนะครับเทอร์พิโกสไล่ตบครับตีกระจายตบแล้วตีกระจายตึงไว้นี่เชื่อมไปจังหวะนี้ครับแต่ว่าเลือดนะครับยังน้อยอยู่ครับมานายังมีแต่
มุดบ่อ อ้าว ตบ อืม
skill ติด cooldown มอสครับรอยกมอสรอยกครับแต่จีโฟไปก่อนแล้วกลับมายกไปจังหวะนี้ครับมอสยกแล้วจีโฟทำยังไงมอสหัวแตกครับและปาดไปนะครับ
รอยก โอ้ อ้าว
ulti ไม่โดนใครครับคูคิตตี้แต่จีโฟครับยังอยากได้อยากโดนอยู่ครับแต่เหมือนว่าซับทูเกตเขากำลังจะโหลดกลับมานะครับจีโฟ อย่าเพลินนะเพลินเสร็จนี่โดนสวนตายตัวนึงนี่เป็นเหลืองเลยนะฮะ
นั่นดีครับ เดี๋ยวมาเลยครับมันเราไม่กลับเลยครับ จี โฟร์
ไม่กลับครับไม่กลับครับนี่ฮะยกด้วยกรวยฮะตอนนี้แต่มีคนมาโอ้ยชัดดาว
อ้าว อ้าว อ้าวบาราชออีกแล้ว
มาครับตอนนี้ BKT ล้อมรอบที่บารอนโอ้ยจี
โอ้
โฟ ครับเชื่อมที่คูคิตตี้ครับโอ้โดนแบบคู่ๆแต่ว่า จี โฟครับโดน
โอ้
ulti ของสลาเวกีครับไปค่อนข้างหนักเลยครับตอนนี้และอินเทอร์โซครับถอยออกมาครับหลบ skill นะจากคูคิตตี้มาได้ครับและดูดับเบิลโอซีครับเปิด ulti ให้ จี โฟ ทันทีและยกไปสามครับสำหรับเทอร์ทีอ่าไม่ใช่ครับเป็นทางด้านของบรอมครับแต่ว่าตายไปแล้วโซพิเรียและเทอร์ตินโกสครับเข้าไปไล่รอยครับรอยครับเข้ามางัดเป็นจังหวะนี้ครับแลกชีวิตกับเทอร์ตินโกสไปครับและอินเทอร์โซยังคงยิงได้อยู่ครับและหาจังหวะยิงครับเก็บทางฝั่งของวลาดิเมียร์ได้และเก็บไป้ได้หนึ่งตัวครับเก็บไปแล้วสองครับแล้วเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับ
ไลโอ โอ โอ้
โอ้ triple kill มานะครับสำหรับอินเทอร์โซครับหล่อเท่เบสิกดีตาตีมิเสต้องคนนี้นี่เอง
triple kill ฮึบ
ฮึบมาโอ้ยแคสเปียลครับโดนไปเต็มๆครับแต่กระโดดออกมาครับหวังว่าจะแย่งแต่แย่งไม่ได้ครับตายไปก่อนครับแคสเปียลเธอทีมโต๊ะโดนลุมอยู่สี่ต่อหนึ่งครับแต่ดู จี โฟ ครับนี่ฮะทำเท่ไล่สามต่อหนึ่งเลยนะฮะ
<laughs> ทำเท่
เออแบบนี้ครับไม่ค่อยดีเพราะว่ามินเนี่ยนครับตอนนี้เก่งมากครับเมื่อเนื่องจากได้รับบารานาชอมาครับมอสกระโดดเข้าไปแล้วครับเหมือนว่าโซฟูเรียครับแก ulti วืดครับและทูคูคิตตี้ครับตายพร้อมกับ support ของตัวเองครับเป็น double kill จากอินเทรโซครับยิงทะลุสองครับโอ้ในช็อตนี้เรียก
อืม
pressing shot ครับนี่ฮะเข้าไปยิงยิงยิงครับอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้หายไปสามครับสำหรับโกลันเฟอร์เตอร์และ triple kill อีกครั้งครับสำหรับอินเทรโซฮะโอ้มาตำแหน่งนี้หล่อเลยเนี่ยปกติอยู่
triple kill อีกแล้ว
top lane ครับกว่าจะฆ่าได้ครับก็ช่วงช่วงท้ายเกม
ใช่
นี่ฮะช่วงกลางเกมเท่านั้นเนี่ยครับทางฝั่ง BKT จะพยายามจบแล้วครับตบครับและดูครับเก็บไปเนี่ยได้มาอีกหนึ่งครับเรียบร้อยเก็บ เอส แบบสวยงามและจบเกมสองแบบเท่ๆแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของ BKT คอ จี จี เป็นที่เรียบร้อยครับทำให้ตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ
ใช่แล้วนะฮะ ก็ยังมีอีกอย่างน้อย สองเกมนะฮะ
จะได้ต่อไหมรายการผมอ้าวแล้วเข้ามาครับระเบิดไปอย่างนี้ครับเก็บ
อืม เอ้า
first blood ไปได้ก่อนครับโอ้โหคลาสเซียลครับเกมนี้ก็เริ่มบวกกันมันอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บพับอ้าวแล้ววืดครับสำหรับ
ช่าง
จี โฟ ครับแต่ว่ามีดับเบิลโอเวเข้ามาช่วยฮะ
โอ้ แฟตแฟตโคคูนนะฮะ โอ้แล้วมิเนียนตีมิเนียนต
เรียกีว่าแนบหน้ามาเลยครับนี่ฮะเจกครับเจกอ่าแล้ว จี โฟ เอาแบบนี้อีกแล้วครับ
<coughs> เอาอีกแล้ว
ดูครับไกลไกลตายนะครับสภาพไกลตายฮะแต่ว่าดับเบิลโอเวคิดว่า
อ้าว
จี โฟ จะเข้าแต่มันใกล้ตายขนาดนั้นครับรอยครับกระโดดเข้าไปครับแต่ไม่ติด stun ครับจากโดม
วู้
มี ulti นะฮะ แต่นี่ครับโอ้โหเดินมาแบบโอ้้ยและ
โอ
ulti สวนเลยครับและดับเบิลโอเวกิงของคุณไปและนี่ครับใช้ ulti นะครับเบรกไว้ฮะตัวเองตายแน่นอนครับแคสเซียลและนี่มาถึงสี่คนด้วยกันนะครับโอ้โหสำหรับกี่บอกบ๊ายบายลาก่อนนะ ต้องดูร่างเงาดีๆครับอ้าวและจี
โอ้
โฟร์ โดนแบบนี้ครับแปดหลบฮะดับเบิลโอเอ็กมาจับได้และ จี โฟร์ เห็นข้างหน้าเป็นจังหวะนี้ดับเบิลโอเอ็กฝืนครับกระโดดลงมาได้ไหมได้ครับแลกกันไปครับนี่ฮะจิ้งจอกกับแมงมุม สภาพเหมือนเล็กตายอ่ะ
เลยซ้ายมุดขึ้นมา
เออ
มอสมัน โดนจับครับมอสลงทาง
โอ้แล้วมา สามหนึ่ง ครับติดทันเดอร์ลอดครับโอ้และ ulti มาสวยงามครับสำหรับกากัสคาที่เลยฮะนี่คุณทำลายมุกผมวันนี้เลยเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
โอ้นี่เอาแล้วโดน stun ไปเทโซครับกดฮิวและยิง ulti สวนครับและหลบครับสไลด์หลบสวยงามและยิงมาครับติดเอ็กซ์ซอร์ติดแต่
โอ้ จริง
damage ยังพอแต่ว่าถอยออกไม่ทันครับเจอฮัลโหลคิตตี้ใช่ไหมฮะ และดูครับเดี๋ยวมันจะไปแก้แค้นคืนได้
มาใช่ปะ โอ้โอ้มีปัญหาแล้ว
โอ้
ปกติไปเลยโอ้นิดเดียว เหลือยี่สิบครับอ้าว
อ้าวแล้วไปหลงอะไรครับเตี้ยวตรงนั้นครับ โอ้ไปสงสัยอะไรนั่นฮะ
สี่โฟแล้วก็
โอ้ยนี่ฮะจะหาจังหวะเล่นมุกไม่ได้ฮะจะบวกกันอย่างเดียวเลยฮะ
เออ ตรงนี้ก็มี
โอ้ย ยิงแรงมากครับแต่มันโอเวครับลอยขึ้นไปลงมาที่เดิมนี่ฮะหลงเหมือนตัวป่าเขาเลยเมื่อกี้ครับ
อ้าวโอ้โหไอ้ดีแครี่ครับ
หลงยังไงหลงอย่างงั้นครับและ ulti ไปเกี่ยวไม่โดนครับโซพิเรียครับแต่ จี โฟ ครับต้องหาเหลี่ยมในการวางถังวางได้ถังเดียวก็ต้องใช้ก่อนครับและตอนนี้พยายามจะกินส้มกินทุกอย่างไม่รอดครับเข้ามาถึงห้าตัวด้วยกันครับและเดินมาเรียงหนึ่งแบบนี้ไม่ดีนะครับสำหรับ BKT
นั่นดิครับเริ่มตายทีละตัว้ครับ
โอ นี่ฮะตอนนี้เป็น เก้าเก้า แล้วนะครับและทางฝั่งของรอยครับเข้ามาโอ้และเป้รี้ยเดียวครับจิ้งจอกหายไปเลยครับด้วยความไวแสงครับบวกกับแรงจีที่พุ่งเข้ามาย้อนเวลากลับไปวิ่งหนีและติดหนืดครับด้วยกรวยวิ่งกลับมาครับมอสครับตายแต่กลับมาจังหวะนี้ ulti เกี่ยวทางฝั่งของแคสเปียลได้ครับแต่ว่าเทอรินโกสยังไม่หยุดที่จะทำ
โอ หนี โอ้
damage แต่ติด stun ครับโดย passive ของบรอมและตอนนี้แคสเปียลครับโดนไล่ตีขออีกห้นึ่งทีครับแต่รอยหันมาด้านหลังครับต้องเบรกคาโดคิตตี้ก่อนครับตอนนี้คิตตี้ยิงใหญ่เลยครับยิงบวกกับเทโซแต่รอยครับมี
โอ
damage อยู่ครับตอนนี้ตีคิตตี้ไปได้และเหลือแคสเปียลครับและรอยครับเลือดเหลือนี่แล้วโดดเข้าไปครับโดนลุมสองหนึ่งฮะโอ้ตายกันแบบอ้าวแล้วนี่ฮะไม่จบไม่สิ้นครับที่เลนล่างครับสรุปกันแล้วเนี่ยตายกันละเนระนาดครับนับศพไม่ไหว
จ่า เอ้า <laughs> จะปลอนน่าชอบแล้ว
มาแล้วครับฟิตฟ็อกปากบครับและมี teleport จากทางฝั่งของจีโปลงมาจังหวะนี้ครับแต่ว่าโดนแคสเปียลเบรกไว้ครับออสตราวิกิโดนไล่ออกไปด้านซ้ายครับมอสครับ ulti ไปป้าบไม่โดนใครเลยครับตอนนี้ครับแต่ว่ามีคนตายอยู่อีกหนึ่งครับแคสเปียลนั่นเอง
โหอะไรน้อยใจฮะ
โอ้อะไรครับ
โหนี่เธอเปลี่ยนไปนะ <laughs> อ้าวโดนจับ
นี่ไงนี่หมูอะไรกำลังจะตายครับ
โหอะไร
หมูโดนอยู่นี่ <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้โดนไปแล้วครับแล้วกระโดดหนีออกไปได้ครับยังไม่ตายครับเดี๋ยวโรเซเว่นครับขอถอนคำพูดเลยครับเมื่อกี้แต่เจอเทอร์ทินโกสอยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวโรเซเว่นครับต้องทำ damage ต่อครับและกำลังจะโอ้นึกว่าจะตายแต่ยังไม่ตายครับแต่อยู่ได้สวยครับสำหรับทางฝั่งของบลาสครับแต่ว่าตายคาประตูแล้วมีรอยเดินตามไปจังหวะนี้ครับคนเดินตามประตูไปบอกว่าศพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เพื่อนรักครับมอสมาแล้วนะครับมาช้ายังดีกว่าไม่มาครับเป็น triple kill จากทางฝั่งอินเทอร์โซครับที่ยิงเนียนๆจากด้านหลังครับและรอยพุ่งเข้าไป
ชามโดนนะโดนโซล่าครับ
โอ้อ้าวชามโดนครับและไหนถ้วยถ้วยกะละมัง เอาครับตอนนี้ครับดับเบิลโอครับพุ่งเข้าไปหมอครับ ulti ไปที่แคบแต่ไม่โดนใครแต่ว่าเปิดโอกาสให้รอยครับได้พุ่งเข้าไปต่อครับเอาแล้วจังหวะนี้ครับรอยไล่ตีโอซาเวกิตายไปอีกหนึ่งตัวครับและแนบทางทางฮัลโหลคิตตี้ไปไหนแล้วนะครับแต่อีเดนโตโอ้ยิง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 
โอ้
โอ้ถ้าเป็นร่างแรกนี่อาจจะโดนหมดแล้วนะครับ
ได้
อืม
เขาทำอะไรครับโอ้โห
ครับยิงยิงโอ้โห หนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับเลขที่ออกในวันนี้ครับ
โอ้โห
จี โฟทำได้และป่าเป็นจังหวะนี้ครับไม่หยุดไม่หยุดครับไม่หยุด ยังหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนบอก ไปถอยก่อนถอยก่อน
เพื่อนจับมือเอ้ยอย่า
เออผมว่าเพื่อนไม่ไม่จับมือนะครับจังหวะเมื่อกี้เพื่อนปัดเมาส์เลยฮะ
มันเมา
เออนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับโอ้และดูครับใช้ติดก่อนตายครับสำหรับทางฝั่งของโซเฟีย
แต่ก็ไม่ทันครับแล้วก็ดันมาสามด้านนะครับอินพิเตอร์สามทางไต่หมดเลยครับ
อืมตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับนี่ฮะ โอ้ เอาครับ BKT กำลังจะได้เกมที่สองของวันนี้ครับแข่งกันแบบ Best of Five เนี่ย และตอนนี้โกลแลนเฟอร์เตอร์เหมือนว่าจะเข้าบ้านไม่ได้รอยเข้าถึงตัวแล้วตีเพลียตีเพลียอือเฮ้ยกลัวกลัวกลัวบ้านเขายิงกลัวบ้านเขายิงกลัวบ้านเขายิงบ้านเขายิงแรงเนี่ยตอนนี้เน็กซัสครับเลือดขึ้นแล้วเลือดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับโดนมี
นี่
super minion ตีเนี่ยครับแชมเปี้ยนครับตีแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนตีกับแชมเปี้ยนดูครับดูจีโฟเหมือนว่าฟันฟันเน็กซัสหนึ่งทีตีแชมเปี้ยนหนึ่งครั้งฟันเน็กซัสหนึ่งทีตีแชมเปี้ยนหนึ่งครั้งและตอนนี้เข้าไปนัวเข้าไปนัวนะครับเป็นหน้าที่ของแชมเปี้ยนเนี่ยที่จบเกมนะครับโอ้ไม่ใช่ครับเป็น
เน็กซัส
super minion ครับที่อยู่แนวหลังเป็นพรึบเลยครับ
นั่นสิครับ
ได้เกมที่สองไปครับสำหรับ BKT ครับขออีกหนึ่งเกมจะได้เป็น king ต่อไป
เอาแล้วล็อก
เอาแล้วครับเหลือหกแล้วใส่ใส่ยัดยัดยิงยิง้ยิงยิงยัดยัดยิงยิงยิงโอ้ยไข่แล้วด้านบนครับเทอร์นินโกโดนลุมจากรอยและดับเบิลโอเซเว่ครับเก็บไปแล้ว
ใส่โอ ไข่ นั่น
สองศูนย์ ครับในต้นเกมของ BKT
นะเห็นกันนะครับ
อ่าแล้วตรงกลางไม่มีไข่แล้วครับยิงยิงยิงยัดยัดยิงยิงยัดอย่างเงี้ย
โอ้
แต่ก็อย่าลืมเขามี ulti นะฮะอ้าวครับมาแล้ว จี โฟ ตรงนี้ก็บวกกันนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับทางฝั่งดับเบิลโอเซเว่ครับแต่ จี โฟ มาหึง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 
หึงหึงหึงทีเดียว
หึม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  เออ
<laughs> เอาสตาร์ทก่อนใช่ไหม
เราสตาร์ทก่อน
อ่าโดนลุมครับ
เอาครับสามสองครับแล้วมีคนถอดลงมาเป็นสามสามครับนั่นคือทางฝั่งของรอยนั่นเองครับและก่อตะเกียงไปสวยงามรอยกระโดดกริบไปแล้ววางไปตันปุ๊บปุ๊บโดนแล้วหนึ่งตัวครับแต่ว่าข้างหน้าครับมีจีโฟเข้ามาล็อกเลยยิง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 ยัดยัดยัดยิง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 เอาครับตอนนี้เอ็กซ์ซอร์เก็บได้หนึ่งตัวครับเนี่ยบอกว่าสวยแล้วครับขอแยกจากทางฝั่งคูคิตตี้ก่อนเอาครับแมวคาโหลคิตตี้รอดครับและเป็น
แวบ ปึ้ม ยัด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  โอ้โห
double kill จากจีโฟแต
นก่กระพือปีกมา
โอซาราวิกิมาช้าเกินไปครับและเทอร์ทินโกสครับก็มาไม่ทันฮะ
เป็นนันตินะฮะมาถึงได้เก่งกันหมดเลย
ผ่านไปสองปี
เจอกับแคสเปียลครับก็หนีไปดีกว่านะครับ อ้าวแล้วก็ยัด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 
ไปครับตอนนี้วิ่งหนีเข้าไปครับปึ๊บ
ล็อก
ล็อกเข้าไปเนี่ยครับยิงยิงเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครับและมอสโชว์ดึงผิงนั่นไง่นั่นไงจังหวะนี้ที่เราบอกแล้วครับ
นี เพื่อ
จังหวะเผื่อ
teleport ครับจาก จี โฟ ฮึง
มาแล้ วแล้วลงมาแบบนี้ครับโชว์ความแมบครับเมดแทงอเมดแทงแต่ตอนนี้อเมดนี่ไงเมดตายครับเอาแล้วมอสก็บอกไปทำอะไรตรงนั้นครับตายไปด้วยเลยครับอินเทโซโดนกั้นน้ำแข็งไปจังหวะนี้และเป็น
อ้าว เพื่อน
จีโฟ
อ้าว
พาเพื่อนไปตายสามคนครับ
มาอีกแล้วครับแต่เป็นรอบนี้เป็นรอยครับ มากับชาวคณะครับ
ฮึบอ่ามี
โอ้
teleport ลงมาเหมือนกันครับเปิดด้วยการทำ damage ก่อนครับสำหรับดับเบิลโอเซเครับและรอยพุ่งเข้าไปกลางวงจังหวะนี้ครับและจะย้อนเวลาไหมนะครับและเหลือนิดเดียวมีการใช้ ulti จากดับเบิลโอเซครับยื้อชีวิตไว้ครับอยู่กลางวงครับคูกิตี้ครับโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับและเก็บไปถึงสามตัวด้วยกันครับสำหรับทางฝั่งของ BKT แลกเพียงแค่ดับเบิลโอเซครับและเหมือนว่าแคสเตอร์กับโอซาราเวกิครับเดินมาผิดที่ผิดตำแหน่งครับโดนเอ็กซอร์เกี่ยวไว้ครับโอซาราเวกิครับโดนลุมสามตัวแบบนี้เรียบร้อยครับและเหลือนกอยู่ตัวเดียวครับแล้วล็อกไปแล้วยิงล็อกไปแล้วยิงครับไม่มี
ยังต่อ
minion แทงป้อมแต่ตอนนี้ minion กำลังเดินมาเดินมาครับตีโฟเดินเร็วไปหน่อยครับป้อมยิงครับแล้วสงสัยครับตอนนี้โดน damage จากอะไรโดน damage จากป้อมครับและดูครับกลายเป็นไข่ไปแล้วครับและโดนยิงไปหนึ่งครั้งครับจีโฟยังฆ่าโอซาราเวกิได้ในขณะที่มอสยังเคลียร์วอร์ดอยู่ข้างบนนะดักง่ายเกินไปหรืออ้าวแล้วมีอีกครับ
อ้าวนี่อีกแล้ว
มีอีกครับเดินมาแบบมืดๆ slow วิ่งครับและคูคิตตี้อยู่ใกล้ตรงนั้นด้วย
วู้
เอาครับแต่ว่ารอยครับเข้ามาตีหนึ่งนะฮะจีโฟมาทันไหมและยิงยิงยิงแต่โดนเอ็กซอร์ไปครับทำให้
มาแล้ว
damage หายไปหัวมากครับต้องวิ่งหนีออกก่อนครับสำหรับจีโฟ แต่ล่างครับเกิดเทศกาลล่าโลนซ่าแล้วครับแต่ล่างนี้ไม่ค่อยโลนเท่าไหร่ มีเขาครับล่างมีเขาและเขาจะไม่เหงาครับเพราะมาถึงสามคน
โอ้โห
และการมาจังหวะนี้ครับ ulti มีนะแต่จะได้ใช้เมื่อไหร่และโดน shutdown ไปครับกลายเป็นว่า BKT ครับ
ไหลครับ
โอ้
อ้าว
อ้าว
อ้าวพี่มืด
อ้าวนี่เรียกว่าปิดประตูตีแมวชัดๆครับ
ยูฮ
ดูปัจจพาพราม
ู
ให้ใครฆ่า จี โฟ ครับ
อ้าว
อ่าแล้วนี่หลงอะไรครับแต่มันโอเตเมครับบอกยื้อเรามีอมตะเรามี ulti เราโดนล็อกเราโดนอ้าวแล้วไม่ได้ใช้ ulti ครับสำหรับดัมเบิลโอเตเมโอ้โดน
สตัน ติดตันไป
ติดตันเข้าไปติดตันติดมึน
แจ๊ะอ้าวแจ๊ะอ้าวโอ้
แจ๊ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่
แจ๊ะโอ้พยายามจะเดินเนียนไปกับ
ใหญ่
minion นะครับ แต่นี่นะครับรอยโดนลุมอยู่แต่มีเพื่อนมาช่วยครับดับเบิลโอเตเมครับเอาไม่ใช่ครับอินเทรโซช่วยยิงช่วยยิงอยู่ครับตอนนี้เทอร์ทินโกสครับวิ่งหนีเนี่ยไปแลบแล้วครับ
ลอยโอ้โหหนึ่ง ดูพี่โล้นดีกว่านะโล้นคนเดียว
มาแล้วโลนโลนโลนจะฆ่าคูคิตตี้โลนจะฆ่าปึ๊บยิงหนึ่งทีและเดอะคัลลิ่งมาหลบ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 โอ้โหดีไม่โดน
โอ้จะโอ้โอ้ โอ้โห
slow ครับไม่งั้นจะโดนหนักกว่านี้ครับโดนเอ็กซอร์เข้าไปครับอินเทอร์โซมาช่วยทันครับแล้วช่วยปาปาปาด้านหลังเทอร์ทินโกสแนบที่จีโฟครับแต่ว่ามีทางฝั่งของมอสเข้ามาช่วยดึงและมี
ด้านหลัง
teleport ลงมาครับแต่ว่าทะลุกำแพงมาครับรอยเข้าถึงตัวแล้วครับโอ้ยยกรอยไปจังหวะนี้สวยงามครับทางฝั่งของซูเปเรีย
วู้
อ้าวตอนนี้ครับตีป้อมตรงกลางหรือเปล่าครับสำหรับ BKT แล้วดึงนกมาได้ดึงนกตกปากกลายเป็นไข่ตีไข่แตกเรียบร้อยชีวิตนกฮะ
เอาดึง
แอนนิเวียหายไปแล้วครับแล้วล็อกคูกิตตี้ได้ฮัลโหลคูคู
ล็อก แล้วก็น่าจะเสียป้อมกลางไปครับด้านนอก
และแคทโอ้โหเนี่ยสไลด์หลบสวยครับแต่จีโฟมาหึงยิงหนึ่งทีเพื่อนสารต่อหน่อยยิงไปโอ้ยเลือดแปดครับไม่ได้ตายฮะเห็นล่างหายไปฮะ
หึง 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 โอ้โห นึกว่าตาย
โอ้แล้วนิวครับพยายามจะซื้อเวลาครับ แต่นี่ไม่สนใจครับมาพร้อมบับบรอนชอครับโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆฮะฆ่าใครสักคนครับจะได้ขึ้นบ้านง่ายๆโอ้อติมาโอ้แล้วดูทะลุกำแพงมาเลยครับนี่ฮะกำแพงมันไม่มี
วิ่ง
damage ครับและเกี่ยวคูคิตตี้ได้ไปแล้วชีวิตแมวน้อยครับใครว่าแมวมีเก้าชีวิตไม่เป็นเรื่องจริงครับโอ้ชีวิตแรกยังเอาตัวรอดไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ครับตีถึง inhibitor ตรงกลางครับสำหรับ BKT และจะเดินเข้าไปจบเกมทันทีหรือเปล่าครับเพราะว่าอีกยี่สิบแปดวินาทีครับตัว carry กับ support เขาถึงจะเกิดครับกัวลาลัมเปอร์ฮันเตอร์แต่ตอนนี้กลัวกาก้ลัวกลัวเราเถอะไม่ต้องกลัวลาลาเปอร์ฮันเตอร์แล้วครับตอนนี้ทางฝั่งของทีมโกนครับตัวแทงตายไปอีกหนึ่งครับและดูครับตรงกลางก็ตายไปอีกหนึ่งครับ
หึงโอ
Unstoppable ไปแล้วครับกินเทรโซจีโฟล็อกยิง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 โดยครับดูครับนี่ฮะโชดุดันครับเข้าไปกลางบ้านเขาครับเจอเลเซอร์ฉีดหน้าครับและเป็นเลเซอร์ด่านสุดท้ายครับ
หึง โอ้ อาจจะจบได้ไหมเนี่ย
จะจบได้ไหมครับสี่ต่อสามครับและเขาเข้ามายิงครับพยายามจะยิงอย่างสุดชีวิตครับสำหรับทางฝั่งคูคิตตี้จะไล่ทางด้านของ BKT ไปได้หรือเปล่าและอีกนิดเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับ BKT ยังคงเป็นคิงในรายการนี้อยู่ฮะ อืม
ถือว่าตอนจบนี่ลุ้นพอสมควรนะหลังจากที่ จี โฟร์ เข้าไปตายเองนะครับ